เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าร่ม เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคู่รักคู่หนึ่งคู่รักธรรมดาธรรมดาคู่หนึ่งเลยเขาเช่าห้องอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตธรรมดาเหมือนคู่รักทั่วไปเลยแต่แตกต่างอยู่แค่อย่างเดียวคือตัวผู้หญิงอ่ะชอบที่จะกางร่มคืออยู่ในห้องก็กางร่มเรียกว่ากางตลอดเวลาเรียกว่าถ้าหันไปเห็นผู้หญิงอ่ะจะมีร่มอยู่คันหนึ่งที่ตัวตลอดเวลาไม่ว่าทำอะไรก็ต้องกางนั่งดูทีวีก็กางจนตัวผู้ชายอ่ะทักแล้วทักอีกว่าแบบจะกางร่มทำไมนี่คืออยู่ในบ้านอะอะไรเงี้ยตัวผู้หญิงจะตอบแค่แบบไม่รู้มันชินมันชอบมันติดแต่คือคำตอบผู้หญิงจะตอบแค่นี้ถามไปถามมาก็คุยกันไปคุยกันมาจนตัวผู้ชายอะพูดว่าเคยได้ยินเปล่าคนโบราณอะเขายังเขาบอกว่า
เออ เออหนูรู้
เออถ้ากางลมในที่แบบอย่างเงี้ยมันก็
กลาง
กาง
จะ
ลม
ร่ม
เออกางร่มกางร่มขอโทษถ้ากางร่มในที่แบบเนี้ยมันก็ก็ไม่ดีนะอะไรเงี้ยมันจะทำให้เห็นในสิ่งที่มันไม่ดี
เหมือนแบบกางร่มในที่ร่มใช่ไหม?
เห็น เออใช่เห็นผีเห็นวิญญาณอะไรเงี้ยมึงไม่กลัวหรออะไรเงี้ยตัวผู้หญิงอ่ะก็แสดงสีหน้าที่เหมือนจะกลัวอยู่นิดหน่อยเว้ยแต่ว่าก็ไม่ยอมวางร่มนะไม่ว่าทำยังไงก็ก็ไม่ยอมวางจนมีอยู่วันหนึ่งอ่ะตัวผู้หญิงอ่ะออกไปซื้อของข้างนอกก็เดินออกไปเพื่อเปิดประตูบ้านออกไปจังหวะกำลังปิดประตูอยู่อ่ะตัวผู้ชายได้สังเกตเห็นว่า
ใช่
ก่อนประตูจะปิดอ่ะตัวผู้หญิงอ่ะได้หันมองมาที่เขาเว้ยสายตา มันไม่ใช่สายตาที่เป็นปกติของคู่รักอ่ะมันเป็นสายตาที่เย็นชาแบบแปลกๆอ่ะจ้องมาที่เขาแบบนิ่งๆอ่ะแล้วก็ปิดประตูแล้วก็ไปเว้ยแต่คือตัวเขาก็พยายามจะไม่คิดอะไรเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ในห้องต่อกระทั่งผู้หญิงเนี่ยกลับมาก็พอเปิดประตูปุ๊บก็ได้ยินเสียงฝนใช่ไหมพอแล้วผู้หญิงก็เดินเข้ามาในบ้านเว้ย ผู้หญิงก็ไม่หุบร่มนะก็คือกางร่มเดินเข้าบ้านเลยพอเดินตากฝนมาร่มมันก็เปียกใช่ไหมแล้วพอเดินเข้ามาฝนแบบน้ำฝนที่ร่มอ่ะมันก็เปียกตามพื้นแปะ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 เต็มห้องไปหมดเลยตัวผู้ชายแบบโมโหเลยแบบเฮ้ยอันนี้มึงมากไปละคือโมโหอ่ะถึงต่อให้ทั้งหมดที่งานบ้านในห้องในบ้านอ่ะผู้หญิงจะเป็นคนทำก็เถอะไม่ว่าจะเช็ดพื้นทำกับข้าวซักผ้าอะไรก็ตามแต่แบบนี้มันเกินไปเข้าใจปะคือการที่มึงกางร่มเข้าบ้านทั้งที่ร่มเปียกอ่ะมันมันเกินไปเว้ยตัวผู้ชายก็เลยแบบว่าหันไปตะคอกเลยเฮ้ยพื้นเปียกหมดแล้วเว้ยอะไรเงี้ยร่มอ่ะเก็บก่อนไหมไปวางหน้าบ้านก็ได้อะไรเงี้ยตัวผู้หญิงพูดแต่ว่าเอาหน้าเดี๋ยวกูก็เป็นคนเช็ดไม่เป็นไรหรอกผู้ชายก็แบบอ่ะก็จริงก็เรื่องของมันช่างแม่งแล้วกันตัวเองก็เลยนั่งดูทีวีต่อเว้ยตัวผู้หญิงก็เดินไปทำกับข้าวทำเสร็จกำลังจะเอามาเสิร์ฟแต่ทีนี้จังหวะที่จะเสิร์ฟอ่ะ มันคือมือหนึ่งอ่ะถือจานอีกมือหนึ่งอ่ะถือร่มแล้วมันก็ไม่ถนัดแล้วจานก็หล่นตกเพ่งทีนี้ผู้ชายเริ่มแบบเหมือนหมดความอดทนอ่ะลุกขึ้นเลยเธอร่มอ่ะไปวางได้ไหมเนี่ยของมันตกแตกหมดแล้วอ่ะแบบพื้นก็เลอะเนี่ยแล้วคือยิ่งผู้ชายหงุดหงิดเท่าไหร่อ่ะผู้หญิงก็ไม่ยอมวางร่มเว้ยก็คือไปหยิบผ้ามาเช็ดก็ถือร่มแล้วก็เช็ดอย่างเงี้ยคือแทนที่มันจะวางร่มแล้วเช็ดให้มันถนัดอะไรเงี้ยจนผู้ชายโมโหอ่ะก็ลุกขึ้นไปแย่งร่มมาเว้ยแล้วแบบมันจะอะไรนักหนาวะมันยังไงมันชอบมากไงอะไรเงี้ยตัวผู้หญิงก็ลุกขึ้นไม่พูดเลยเลยแล้วก็เดินเข้าไปในห้องในบ้านห้องหนึ่งอ่ะเดินไปเงียบๆไปนะเดินไปนิ่งๆเลยตัวผู้ชายก็แบบเริ่มช็อกถ้ามันทะเลาะกันอ่ะมันจะไม่ค่อยแปลกใจเข้าใจแต่พอมันเป็นคนหนึ่งนิ่งอ่ะตัวผู้ชายก็เลยแบบเชี่ยกูพูดแรงไปปะวะผู้ชายก็เลยเดินตามไปเว้ยแล้วก็ถือร่มไปด้วยนะปรากฏว่าไปถึงห้องที่ผู้หญิงอยู่ผู้หญิงอ่ะไปยืนอยู่ที่หน้าตู้เสื้อผ้าตู้หนึ่งเว้ยเป็นตู้ใหญ่ๆเลยตัวผู้ชายก็เดินตามไปก็ทักว่าเออเออขอโทษเมื่อกี้พูดแรงไปอะไรเงี้ย อ่ะอ่ะอันเนี้ยร่มร่มเอามาคืนอ่ะอยากถือก็ถือไม่ว่าอะไรละทีเนี้ยไอ้ตัวผู้หญิงอ่ะไม่ได้หันมานะแต่พูดแค่ว่าเธออยากรู้ความจริงใช่ไหมว่าทำไมเราต้องถือร่มไว้ตลอดไอ้ผู้ชายแบบเอออยากรู้ใช่ผู้หญิงก็บอกว่าเธอเนี่ยอยู่ห้องคนเดียวมาตลอดเลยเนาะคือเวลาอยู่ห้องคนเดียวไม่รู้สึกแปลกๆอะไรบ้างเลยเหรอไม่เคยได้กลิ่นอะไรเลยเหรอผู้หญิงอ่ะก็เปิดตู้เสื้อผ้าออกเว้ยพอผู้ชายอ่ะมองเข้าไปตู้เสื้อผ้าก็เห็นบางอย่างทำให้เขาแบบขาอ่อนล้มล้มพับลงไปเลยแล้วร่มในมือผู้ชายก็หลุดมือเว้ยเหมือนมือไม้อ่อนเลยสิ่งที่เขาเห็นข้างในอ่ะคือมันเป็นศพศพที่โดนเอายันเอาผ้าพันตัวไว้เหมือนกักขังวิญญาณอ่ะแล้วพอมองที่ศพนั้นดีๆมันคือตัวผู้ชายเองแล้วตัวผู้หญิงอ่ะก็ค่อยๆเดินมาหยิบร่มแล้วก็มองหน้าผู้ชายพร้อมกับพูดว่าก็ถ้าฉันไม่ถือร่มอ่ะฉันก็จะไม่เห็นเธอไง
อุ้ย
เชี่ย
จบก็คือว่าไอ้ผู้หญิงคนนี้มันเป็นโรคจิตมันก็เลยฆ่าทิ้งแล้วมันก็ทำพิธีกรรมอ่ะเพื่อให้วิญญาณอย่างอยู่ที่นี่แล้วตัวเองอ่ะก็เลยถือร่มไว้ตลอดเพื่อจะได้เห็นตัวผู้ชายอยู่
ไม่ใคร อืม